ถูกที่สุดในโครงการทาวน์เฮาส์2ชั้นในซอยวัดลาดปลาเค้า Areeya The Colors 2หลังนี้น่าสนใจสุดๆ ทุกท่านวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับที่น่าสนใจมากๆเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ 16.4 ตารางวานะครับ ในโครงการ Areeya The Colors 2นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโครงการนี้นะครับเขาติดกับวัดลาดปลาเค้าเลยนะครับอยู่ในซอยวัดลาดปลาเค้าซึ่งต้องบอกว่าซอยนี้นะครับเป็นซอยที่ใหญ่มากๆอีกหนึ่งซอยนะครับการเดินทางค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับในส่วนของ location นะครับและแผนที่สามารถดูได้ตามรูปดังต่อไปนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของโครงการดีมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าตรงปากทางเข้าหมู่บ้านนะครับเขาจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นและร้านอาหารนะครับเดินจากบ้านไปนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ในส่วนของตัวบ้านนะครับดีมากๆเนื่องจากว่าเขาอยู่ใกล้กับสวนและสนามเด็กเล่นของหมู่บ้านเลยนะครับทำให้สามารถเดินไปสวนหรือว่าสนามเด็กเล่นของหมู่บ้านได้ง่ายๆเลยครับอีกทั้งนะครับเวลาที่มีเพื่อนหรือมีญาติมาหานะครับก็สามารถที่จะไปจอดรถตรงข้างสนามเด็กเล่นหรือว่าสวนของหมู่บ้านตรงนี้ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของตัวบ้านกันนะครับในส่วนของตัวบ้านหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับต้องบอกว่าดีมากๆนะครับเพราะว่าอากาศจะไม่ร้อนนะครับ ตรงส่วนหน้าบ้านตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของที่จอดรถนะครับ เข้ามาภายในตัวบ้านตรงนี้นะครับปกติก็จะเป็นในส่วนของ living room นะครับในส่วนของด้านล่างนะครับพื้นจะเป็นแกรนิโต้นะครับดูแลง่ายมากๆเลยนะครับแข็งแรงและก็ทนทานนะครับ เข้ามาในส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารและครัวที่อยู่ด้านในของบ้านนะครับ มีห้องน้ำด้านล่างอยู่ตรงนี้นะครับ และตรงส่วนนี้จะเป็นพื้นที่หลังบ้านนะครับซึ่งอนาคตถ้าเกิดว่าอยากที่จะต่อเติมพื้นที่ครัวด้านนอกก็สามารถที่จะทำได้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปในส่วนของข้างบนพร้อมๆกันนะครับ ในส่วนของชั้น2นะครับพื้นนะครับจะปูด้วยลามิเนตนะครับ มีห้องนอนห้องแรกอยู่ตรงนี้นะครับ และตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนของ Master Bedroom นะครับ ในส่วนของ Master Bedroom ห้องค่อนข้างที่จะกว้างมากๆ เนื่องจากว่าเขา combine ห้องนะครับ2ห้องนอนให้เหลือห้องนอนเดียวทำให้ห้องนอนห้องนี้ใหญ่เป็นพิเศษเลยนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการห้องนอนหลายๆห้องนะครับ ก็สามารถกั้นผนังตรงนี้ให้กลับไปเหมือนเดิมได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำที่อยู่ด้านบนนะครับ เป็นไงบ้างครับบ้านหลังนี้ต้องบอกว่าถูกที่สุดในโครงการเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าคุณต้องการบ้านทำเลดีๆ ในซอยวัดลาดปลาเค้าราคาไม่แพงนะครับ หลังนี้คือคำตอบแน่นอนนะครับ รายละเอียด detail ต่างๆ รวมทั้งราคาดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และถ้าสนใจจะนัดหมายเข้ามาดูภายในบ้าน สามารถนัดหมายเข้ามาดูได้เลยนะครับ สวัสดีครับ